สวัสดีค่ะ โมบาย บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ ห้าเมนูโปรดที่ชื่นชอบนะคะ เมนูแรกเป็นชาบูค่ะ <laughs> หนูถ้าให้เลือกระหว่างชาบูกับปิ้งย่างหนูชอบกินชาบู เพราะว่าหนูเป็นคนไม่ค่อยกินน้ำจิ้มเท่าไหร่ เพราะว่าชาบูเนี่ยมันมีน้ำซุป น้ำซุปดำอะไรอย่างเงี้ยหนูชอบมันเค็มดีค่ะ หนูชอบกินของรสจัดอะไรอย่างเงี้ย ไม่กลัว <laughs> หนูรู้สึกว่าหนูแบบเผาเผาผลาญได้ดีอะไรอย่างเงี้ยแบบออกกำลังกายก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะได้ออกกำลังกายไปในตัว <laughs> เมนูที่สองเป็นประเภทยำละกัน ช่วงนี้กำลังแบบฮิตฮอตกันมาก พวกยำที่แบบใส่ปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยหนูเป็นคนชอบกินอาหารรสจัดค่ะ ก็ยำหมูยอไข่แดงละกันค่ะ สาม สาม อะไรก็ได้ที่แบบว่าชีสชีสหน่อยค่ะ แบบมีใส่ชีสมักกะโรนีชีสอะไรที่มันแบบโอ้อ้วนมากๆ <laughs> คือชอบ ใช่ค่ะ หนูอยากกินมากที่เป็นพิซซ่าหน้าชีสแบบเพียวๆ แต่ไม่มีใครกินกับหนู หนูก็เลยลองสั่งมาดูครั้งหนึ่ง <laughs> ค่ะ เมนูที่สี่อะค่ะส้มตำค่ะ ชอบกินส้มตำกับเพื่อนมาก รู้สึกกินกับเพื่อนน่าจะอร่อย <laughs> ชอบ กินคนเดียวก็จะเหงาเหงาหน่อย คือหนูรู้สึกว่ากินส้มตำมันต้องกินแบบเป็นเพื่อนอะไรอย่างงี้ แต่ว่าด้วยความที่เราอยากกินแล้วเพื่อนไม่ได้กินก็เลยงั้นซื้อมาเลยชุดใหญ่ <laughs> ต่อไปห้าใช่ไหมเป็นอาหารเกาหลีค่ะ เป็นปิ้งย่าง แต่ว่าชอบชาบูมากกว่า เป็นปิ้งย่างเกาหลีแบบว่าพวกหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> คือสมมุติว่ากินขนมจีนเงี้ย หนูจะตักอันที่มันเป็นมันๆนะพี่ <laughs> คือชอบกินอะไรที่แบบมันๆรสจัดๆอย่างเงี้ยค่ะ ชีสมันๆเผ็ดๆ ค่ะ ก็พยายามที่จะไม่นอนดึกค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่านอนดึกเนี่ยมันทำให้แบบอะไรพังหลายๆอย่างเลย ถ้าแบบเรานอนไม่ดึกเนี่ยมันจะทำให้แบบตื่นมาอ่ะสดใสบ้าง ทำให้เรานอนพอบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็อย่างช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ เวลาออกไปข้างนอก คือโมบายชอบออกข้างนอก แต่ว่าต้องระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษแบบว่า ถ้าใส่ถุงมือได้ก็จะใส่แล้ว <laughs> ก็จะใส่แมสแล้วก็พกแอลกอฮอล์ไปด้วยค่ะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ <laughs> อืมร้องเพลงที่ออกกำลังกาย <laughs> เราออกกำลังกายปอดใช่ไหมเออใช่ หนูไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเท่าไหร่ค่ะ ส่วนมากจะเป็นแบบเต้น เพราะว่าปกติคือเราอยู่ในช่วงโควิดใช่ไหมคะ เราจะมีการเรียนเต้นออนไลน์อยู่ที่บ้าน ก็จะเต้นทุกอาทิตย์เลย บวกกับเป็นคน energy เยอะ ไม่ค่อยอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยใช่
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ